The Graph แปดนาฬิกา
Meanwhile, aboard the Cajun Queen,
ในขณะเดียวกันบนเรือเคจันควีน โฮโฮโฮ
Pierre LeBlanc,
เปีย เลอบลองหรือที่รู้จักกันดีในหมู่นักจับปลาว่าสเกลลี่พีซ
known by his fellow anglers as Scaly Pete.
Daddy hunted sharks.
พ่อฉันล่าฉลามฉันก็ล่าฉลามมันอยู่ในสายเลือด
I hunt sharks. It's in the blood. There was somebody better at this, you'd be following down out.
ถ้ามีใคร ที่ทำได้ดีกว่านี้นายก็คงต้องไปหาที่อื่นนะ
Oh, people got a lot of wrong ideas about sharks.
ผู้คน มีความคิดผิดๆมากมายเกี่ยวกับฉลามนัก วิทยาศาสตร์บอกว่าเราต้องอยู่ร่วมกันยังไงล่ะ
Scientists say how we gotta coexist. Now, how you gonna coexist with a shark?
แล้วนายจะอยู่ร่วม กับฉลามได้ยังไงฮะ ฉลามน่ะมันต้องการเพียงสิ่งเดียว
Shark just wanna do one thing. That's kill you,
คือมันจะฆ่านาย กินนายแค่นั้นน่ะเข้าใจเปล่า
eat you, and you out. What I do,
และสิ่งที่ฉัน ทำฉันไม่
I consider it sacred honor.
คิดว่ามันเป็นเกียรติอัน ศักดิ์สิทธิ์
Kill 'em all if I could.
ฆ่าพวกมันให้หมดแต่น่าเสียดายอ่ะมัน
Too bad, ain't but twenty-four hours to a day.
มีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวันอ่ะ พบฉลามที่แม่น้ำฟอร์ทิกส์รายงานมีผู้เสียชีวิตหลายรายสามารถระบุรูปลักษณ์ฉลามได้ด้วยฉมวกขึ้นสนิมฮะ
Get out of my way.
หลบไปพ้นเลยเว้ยมีงานต้องทำแล้วโอ้ ดูเหมือนว่าเราจะได้รับบทเป็นฉลามน้อยตัวนี้โอ้นี่ไง ฉมวกที่แทงกลาง
This is an adult bull shark.
ตัว นี่คือฉลามกระทิงที่โตเต็มวัยรวดเร็ว
Fast, fierce, and armed quite literally to the teeth, she has little to
ดุร้ายและมีอาวุธที่ร้ายกาจคือ ฟัน เอาละเราเป็นฉลามที่เออดูแล้วน่าจะผ่านศึกสงครามมามากมายเลยนะเอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kriter Channel แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Maneater นะ
The muscular marvel confidently moves through its watery world.
ความมหัศจรรย์ของกล้าม เนื้อคือสามารถแหวกว่ายผ่านน้ำได้ทุกที่ที่อยู่ในโลกใบนี้ ว้าว โอ้ ตรงนั้นเหมือนจะมีอาหารเนี่ยเราไปกินได้ด้วยนะ นะเราลองไปขย้ำเหยื่อดูก่อนโอ้เอ้ยไปเร็วนี่โอ้โหโอ้โหขย้ำขย้ำ โอ้โหขย้ำขยี้
The predator's three hundred fifty fearsome teeth are put on full display.
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เป็นไง โอ้ อาหารจ๋าพี่มาแล้วโอ้ดูเหมือนว่าอาหารแต่ละตัวจะมีเลเวลที่ต่างกันด้วยแล้วก็ ดูเหมือนว่าจะมีลักษณะทางกายภาพที่ต่างกันด้วยนะ เออมีเหลืองมีแดงเห็นไหมนี่เหลืองแดง แล้วก็ฟ้าเออ เฮ้ยเราสามารถใช้หางฟาดได้ด้วย เขาบอกให้เราคลิกขวาเพื่อหางฟาดเดี๋ยวก่อนนี่ หางฟาดฟาดนี่ นี่ นี่โอ้โหเป็นไง
Exhibiting behavior more common to a thresher shark,
ฉลามกระทิงตัวนี้ ใช้หางทรงพลังของมันเพื่อ แสดงศักยภาพ
this bull makes creative use of her powerful tail.
และพฤติกรรมที่มักพบใน ฉลามทั่วไป โอเคได้เวลาที่เราจะต้องลอยไปสู่ ผิวน้ำเหรอลอยน้ำไปเรื่อยๆเขาบอก <laughs> โอเคเราไปหาทางออกกันดีกว่า อยู่ตรงนั้นงั้นเหรอ เอ้าไกลเอาเรื่องนั้นเนี่ยออกด้านไหนด้านนี้เหรออ้าวนี่ไง ให้เรากัดกรงอ่ากัดกรงอ่า เราสามารถกัดกรงแล้วหนีออกจากตรงนี้ได้ เฮ้ย เรือ เรือใบเออ ขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วก็นี่ ไง
The shark fin is a sinister reminder to humans that the ocean remains a domain.
เอ้านี่เราห่างฟาด โจมตีได้นี่นี่เราเราจะขึ้นยังไงฮึบปุ๊บไหน เป็นไงอ๋อ
The bull performs an acrobatic feat worthy of an orca,
กระโดดกระโดดขึ้นไป ไหน กระโดดขึ้นไปโจมตีแล้วอุ้ยงับคนลงมากิน
cruelly imprisoned and put on display in a marine park sanctuary.
ได้อย่างนี้อ่ะ ฮึบนี่ คว้าคนลงมากินเป็นไง โอ้โห สวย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 เรือเรือเรือไม่มีเจ้าของเรือไม่มีเจ้าของก็จมไป เฮ้ย นี่เราเราสามารถ
The big fish plunges to the ocean below.
ขึ้นแล้วก็ลงน้ำได้นี่
The bull's speed is astounding for a large marine predator.
อ่า เฮ้ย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 ไปเลยเอ้ยโอ้ยเจตสกีมันเร็วนะทุกคน เจตสกีมันเร็วโอ้ตามไม่ทันเลยทีเดียวเราสามารถพึ่งขึ้นตัวเหนือผิวน้ำได้แล้วก็กระโดดอย่างนี้เออโอ้โหนี่ไงอ๋อ กระโดดแล้วก็พุ่ง พุ่งไอ้งับคนมาแดกเลยครับผม นี่
Spectacle.
เราสามารถเราสามารถแบบพุ่งโจมตีด้วยเดี๋ยวเล็งเดี๋ยวเล็งให้ดูเดี๋ยวเล็งให้ดูกัน อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้โอ้โหกระโดดขึ้นเหนือน้ำไปดิ เล็งก่อนเล็งก่อน ลงก่อนต้องลงได้น้ำก่อนเดี๋ยวตามตาม ตามไปก่อน เดี๋ยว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 พุ่งให้ไปกัดหัวเลย หาก่อนหาก่อนหาก่อน เอ้ยเรามีเรดาร์ดูได้ด้วยว่าคนอยู่ไหนแล้วพุ่งขึ้นไปโอ้โหไม่โดน เอ้ยมนุษย์ หยุดนะไว้เฮ้ยโอ้โห เอ้ยแล้วก็เคลี้ยงได้นี่ สามารถลงไปงับแล้วก็เคลี้ยงมันทิ้งได้ เดี๋ยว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 อย่างนี้ใช่ไหม เราเข้าไปงับก่อนแล้วก็เคลี้ยงมันทิ้งนี่ โอ้ หมุนเป็นลูกข่างเลยจ้านี่แล้วก็ แล้วก็ เอาไปเอาไปงับแล้วก็ ไอ้ไป โอ้เอามันไปโจมตีกันเองได้ด้วยสุดยอดไปเลย เอาละเราต้องฆ่าผู้คนในหาดนี้สิบคน นั่นคือภารกิจหลักของวันนี้ เดี๋ยวก่อนนะไอ้พวกมนุษย์มันอยู่ไหนหมด นั่นหรือเปล่าบนริมหาดตรงนั้นหรือเปล่านะ โอ้โหตรงนั้นมีรถจอดด้วยนี่ไงคน เฮ้ยเราสามารถพุ่งทะยานขึ้นไปได้เลยปะ พุ่งทะยานขึ้นไปวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินหน่อยขอกินหน่อยลงน้ำลงน้ำก่อน เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ก็มีคน ตรงนี้ก็มีคน นี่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 โอ้ยอ้วนอ้วนอ้วนนี่ของดีของดี เออเฮ้ยแต่ว่าเหมือนว่าเราจะมาผิดฝั่งเขาให้เราว่ายไปทางนู้นก่อน เดี๋ยวเราว่ายไปทางนู้นก่อนอีกห้าร้อยเมตรไปดำน้ำหนีก่อน เอาละเรามาถึงจุดที่มีมนุษย์เยอะแยะมากมายเราต้องค่อยๆเฮ้ยแมวน้ำโอ้น่ากินจังเลยเจ้าแมวน้ำแต่ว่าภารกิจของเราคือการกินมนุษย์ เราจะกินมันอย่างเงียบๆยังไงเรา งำงำงำ
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seeds,
เฮ้ยไอ้พวกมนุษย์ นี่ไง กินให้หมด
less discussed is their propensity to feed on fear.
กินให้หมด กินมันให้หมดอ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
Top-of-the-line waterproof cameras capture animal behavior that scientists could previously only guess at.
ฉันคือฉลามที่แข็งแกร่งที่สุดใน โลกใบนี้ยังไง เล่า อ่าอยู่ไหนหมดไอ้พวกมนุษย์ เฮ้ยพวกมนุษย์ขึ้นฝั่ง เราต้องรีบไปแล้ว พวกมนุษย์กำลังหนีขึ้นฝั่งกันเราต้องรีบกินแล้ว งาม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  เฮ้ยนี่ไงกัดเรือแตกเลยเรือโพนี่เหรอ เรือโพนี่เหรอเพื่อน
If you've ever eaten human flesh, then you know that while it has the red marbled appearance of beef, its flavor is more elusive.
ไหน เฮ้ยแกจะว่ายหนีไปไหนมนุษย์ เอาละเรียบร้อย เฮ้ยสเกลลี่พีทมาเฮ้ยเราต้องดำน้ำหนีก่อน
Needs a good whack on their nose.
ไอ้หลามตัวนั้นมันโจมตีที่จมูกของมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากำลังโดนล่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราต้องกินเราต้องกินเพื่อเลือดเราต้องกินเราต้องกินเฮ้ย เฮ้ยโดนยิง เฮ้ยโดนยิงเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย ไปก่อนว่ายตามไปแล้ว โอ้โหโดนยิงโดนยิงอย่างหนักโดนยิงอย่างหนัก อืมมาดิมาดิ เอาเวอร์เอาเวอร์เอาเวอร์ตีเรือมันก่อนตีเรือมัน โอ้ย เอ้ยเออนี่เออได้มาได้มา มือปืนเหรอ มือปืนเหรอฮะมือปืนเหรอ เออเรียบร้อย เอาเอาเอาอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่เหรอนักดำน้ำโอ้โหดำลงมาฆ่าฉันเหรอ เราต้องกำจัดเราต้องกำจัดเรือเราต้องกำจัดเรือของนักล่า ฆ่ามันให้หมด ฆ่ามันอู้เฮ้ยเฮ้ยกระโดดดิโอ้ยงับไม่โดนงับไม่โดน อือหือ อือหือโอ้โหนี่กัดไม่โดน กัดไม่โดนยังไง หมุนหมุนแล้วอืมกัดไม่โดน ไม่มันอึดจังวะ ไหนไหนฮึบโอ้โหโอ้โห ไหนต้องพังเรือก่อนดูท่าต้องพังเรือ เฮ้ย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 อย่างนี้เราแย่อย่างนี้ผมแย่ผมแย่ครับผมแย่ โอ้โห ในน้ำก็มีปลา แต่ในน้ำไม่มีอะไรตอนนี้ โอ้ยโดนยิง ฮึบโอ้เอามากินก่อนเอามากินทีละคน ไหนอีกลำหนึ่ง มีเหรออีกลำหนึ่งเอ้ยอีกลำหนึ่งพี่ไอ ต้องถล่มมันก่อนทุกคน เราต้องถล่มมันก่อนอยู่ไหน มันอยู่ไหนนี่ไง เจอแล้วฮึบโอ้ย ฮึบเออได้แล้วหนึ่งตัวได้แล้วหนึ่งตัวกัดกัดให้พังกัดให้พังไม่พังไม่ลงไม่พังไม่ลงไม่พังไม่ลงเว้ย ไม่พังไม่ลง ไหนไหนอยู่ไหน นี่เออได้หมดนะครับ
Catch me this shark, myself.
โอ้โห เรียบร้อย
Oh,
โอ้ ดูฟันนั่นสิโอ้โห
look at them teeth. Oh, she gonna make quite a mantelpiece.
แกมอที่จะเอาไปตั้งโชว์จริงๆเฮ้ยสเกลลี่พีทไอ้นักล่าฉลามอันดับหนึ่งมาแล้ว
Got us some dinner coming.
เอาเราเอาเรามาเป็นมื้ออาหารเย็นซะดีๆโอ้โหโดนเต็มเต็มอกเลย ไม่นะสเกลลี่พีทจับฉัน ได้แล้วเหรอ
Just gear up on deck, huh? On board the Cajun Queen,
อ๋อ บนเรือเคจัน ควีนสเกลลี่พี
Scaly Pete looks over the catch of the day.
ทมองไปยังฉลาม ที่จับมาได้ของวัน เฮ้ยนี่มันฉมวกของพ่อฉันนี่โอเค
Yeah,
แต่ไม่ใช่ฉลามตัว นี้หรอก
it's my daddy's iron, all right.
ไม่ใช่ตัวที่ฉันกำลังตามหา
But this ain't the shark.
เฮ้ย
Not the one I was looking for.
แก นี่มันสุดยอดจริงๆ เลยเจ้าฉลาม
How do you know?
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงเนี่ยเห
How I know?
รอ
Not big enough.
มันยังใหญ่ไม่ พอ
This look like a mega to you?
นี่มันดูใหญ่สำหรับนายงั้นเหรออ๋อโอ้โหกี่ท้องฉลามอย่างนี้เลยเหรออ๋อเฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวเมียซะด้วยมีครอบครัวนี่วะ
She's on for me.
โฮ้โหดูสิ หวัดดีแม่แกเป็นยังไงบ้าง
Hello! <laughs> How you mama in there?
ล่ะ ฮ่าฮ่าโอ้ย
Whoa!
โอ้ทำไมทำอย่างนั้น ล่ะ
So I can identify
จะได้รู้ในครั้งหน้าน่ะฉันจะได้เจอตัวมัน
see her when I spear her.
จะได้เอาหอก ปักมันยังไงเล่าฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เวรเอ้ยเฮ้ยเออแลกกันแกเอาแม่ฉันไปฉันเอาแขนแกไป
The tiny pup responds with an instinct for survival.
ฮ่าฮ่า ฮ่า เจ้าตัวน้อยใช้สัญชาตญาณในการเอาชีวิต รอด
You maybe want to turn on
บางทีแกจะอยากปิดกล้องหานั่นสักทีนะ เฮ้ยและนี่คือแขนที่เรากัดมันมาเมื่อกี้สินะ เฮ้ยไอ้แคลรี่พีซฉันจะล้างแค้นให้แม่ของฉันให้ได้ เฮ้
A famous big game hunter once posited that after an animal had tasted human flesh, it forsakes its natural prey in a deadly single-minded search for the most dangerous game.
ย จำเอา ไว้ เอาละ ภารกิจแรกของ เราคือ เราจะต้องหนีเข้าไปในถ้ำ ก่อนนะนะ เราจะต้องไปหาที่อยู่อาศัยของเรา ก่อน ในระหว่างนี้เราก็จะหาอาหารกินฉันจะกลับไปล้างแค้นให้แม่ของฉันให้ได้ เออดูเหมือนว่าแต่ละตัวที่มันแต่ละสีนี่มันน่าจะได้เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ป้ายเหรอ เออ โอ้
Remember, when planning a cemetery, try to avoid high-risk coastal areas.
จำ ไว้เมื่อวางแผนสุสานพยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่ชายฝั่งที่มีความเสี่ยงที่น้ำจะท่วมสูง โอ้ อันนี้คือสุสานเก่าที่มันเคยอยู่บนบกอย่างนั้นนั่นเองเอาละอันดับแรกเราลองไปหาตัวอะไรกินอ่ะตัวใกล้ๆก่อนแล้วกัน โอ้วิ่งได้ว่ายได้ช้ามากไม่ใช่วิ่ง ว่ายได้ช้ามากๆรู้สึกว่าของที่กินเนี่ยมันจะมีผลกับ status เราปะ คิดว่าน่าจะมีผลนะนะ สีเหลืองนี้ไม่รู้ว่าเพิ่มค่าอะไรแต่เราก็จะกินไว้ก่อน น้องเต่าก็จะกินไว้ก่อนโอ้โห อันนี้เป็นพื้นที่นอกชายฝั่งที่น่าจะไม่มีมนุษย์มานา เฮ้ยโอ้โหติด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  เดี๋ยวเราหาทางไป อ่าตรงจุดนั้นให้ได้ก่อนแล้วกันนะ ในระหว่างนี้ระหว่างทางมีอะไรให้กินเราก็จะกินกินไปก่อน อ่าและอยู่นี่นี่เองโหนี่คือรอยแผลที่เราโดนนะนะเป็นรอยแผลที่ใหญ่มากเลยหน้าตาเราปุ๊กปิ๊กน่ารักมากๆแล้วก็ดูเหมือนว่ายีนที่เรากินแต่ละอย่างอ่ะมันจะเพิ่มต่างกันนะเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มพลังโจมตีและความเร็วที่แตกต่างกันไปเอาละเราต้องรีบไปที่ถ้ำมันนั้นให้ได้ก่อนนะนะเพราะอาจจะถูกโจมตีระหว่างทางอีกก็ได้ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะขอว่ายขึ้นไปดูหน่อยสิ คือทุ่นเหรอโอ้ มันคือทุ่น อันนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่พาเราไปยังถ้ำใช่จริงๆด้วย นี่ไงโอ้โห ถ้ำสวยมา
Only here can the shark discover the miracle of self-love.
ก ว้าว สุดยอดไปเลยนี่คือบ้านของเราทุกคน และนี่คือแผนที่ทั้งหมดนี่คือแผนที่ที่เราอยู่และนี่คือ ภารกิจที่เราไปทำได้ในตอนนี้ อ๋อนี่เราสามารถวิวัฒนาการได้นี่ไง โอ้ถ้าเราให้สารอาหารเพียงพอเราก็สามารถอัปเกรดได้นี่เรากลายเป็นฉลามเสือว้าว เราก็สามารถติดตั้งโอ้อวัยวะเพิ่มได้ด้วยนี่ไง อ่า โอเค เวลาเราจะวิวัฒนาการเราต้องเข้ามาในถ้ำอะนะตอนนี้เราเป็นฉลามเสือไปก่อนแล้วกัน แล้วก็
Exhibiting behavior more common to whales and dolphins.
ภารกิจแรกของเราอยู่ ด้านนอกสินะ สิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือการขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเอง อันดับแรกฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ก่อนสินะ อืมอืมอืมจะอยู่ด้านไหนล่ะเอาละฉันได้เวลาจะไปติดตามแกแล้ว อืม ภารกิจแรกของเราเป็นการอะไรเนี่ย การเป็นอยู่ของมัสกี้เหรอมันคืออะไรกันนะ แต่ว่าตัวเราเล็กมากเลยอะคิดว่าไงเราจะโอ้ เราไม่น่าจะสู้กับพวกเลเวลห้าไหวนะ หรือเปล่า เอาละเราถึงจุดนี่เหรอ โอ้โหนี่ไงเราเจอแล้วโอ้โห นี่ไง โอ้โหมันตัวใหญ่มันตัวใหญ่แล้วมันตัวใหญ่ แล้วตัวใหญ่เหรอแล้วตัวใหญ่เหรอ ไหนไหนอยู่ไหน อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง เลเวลห้าเลเวลห้าพี่ก็กินได้นะครับผม ให้กินตัวเล็กก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกัดรีบเร็วเลเวลห้านี่ไหนวะ นี่ไงเลเวลห้าโอ้โหโอ้โห เราต้องเราต้องกิน ผมว่าเราต้องกินเราต้องกินเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นกิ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 นโอ้โห โอ้โหแล้วล่าแล้วล่าแล้วไล่ล่า เราไล่ล่ายังไง ยังไงเราไล่ล่าดี ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่แต่ไม่มีฟันไงถึงพี่ตัวเล็กพี่ฟันคมนะน้อง ไหนวะไหนวะเฮ้ยโอ้โหโอ้แล้วเราโดน
Muskellunge, or muskie, is a freshwater fish commonly found throughout the Great Lakes region,
เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยนี่คืออะไร แล้วนี่คืออะไรอุ้ย
so I have no idea what it's doing here.
เราสามารถ กินเพื่อขยายร่างได้อีกว้าว วู้ฮู้สุดยอดไปเลย เอ้ยเอ้ย เราต้องกินเราต้องล่าเพราะเราคือนักล่า เดี๋ยววะ เลเวลหนึ่งอุ้ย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 โฉบไม่โดน โอ้มันว่ายเร็วมากทุกคน เป็นปลานี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ยโอ้โห เออ เฮ้ยมันช่วยกันด้วยมันช่วยกัน มันช่วยกันมันช่วยกัน เออ เราต้องสะบัดคอด้วยเวลาเรากัดได้แล้วเนี่ยสะบัดคอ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 เฮ้ย สู้สู้ ได้หมดอะครับ เดี๋ยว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 เอาตัวนี้ตัวนึงก่อน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปไหนตัวนี้ไปไหน โอ้โหมันหนีมันหนีแล้วนี่เรียบร้อยได้มาเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะมุ่งหน้าไปที่ภารกิจต่อไปของเราเลยก็คือการ ฆ่าปลาดุกสิบตัว ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เฮ้ยระหว่างนี้ก็หาได้กินไปตามทางด้วย เออเราเป็นปลาแล้วต้องว่ายอยู่ในน้ำ เฮ้ยแต่ของกินน้อยเนี่ยเออแถวนี้ของกินค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว ว่าแต่อันนั้นมันอะไรน่ะรอตารอใจ เฮ้ สิ่งนี้ เหมือนเป็นป้ายทะเบียนรถเลยฮะ ฮึบฮึบ ฮึบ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 เออได้แล้ว
Time is running out for this pelagic predator.
โอ้ เป็นป้ายทะเบียนรถจริงๆด้วยเขาให้เราสะสมให้ได้ครบสิบอันนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การหายใจไม่ค่อยออกโอ้ถ้าเราขึ้นจากน้ำเราจะหายใจไม่ค่อยออก เราต้องล่าเอ้ยปลาเก๋าไม่ใช่เราต้องไปล่าปลาดุกก่อนโอ้เจอแล้ว รีบว่ายไปรีบว่ายไป ปลาดุกนี่ไม่น่าจะมีพิษมีภัยนะถึงมันจะมีเงี้ยงอยู่บ้างแต่มันก็ไม่น่าจะกินอะไรเราได้หรอกมันสู้เราไม่ได้หรอกนี่ไง ฮ่าฮ่า มันเป็นปลาไม่มีฟันยังไงเล่าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เคไอ้เค เฮ้ย ไอ้เคไอ้เคจะกินเราโอ้ต้องว่ายหนีออกจากระยะก่อน เฮ้ย เฮ้ยไอ้เค ทุกคนไอ้เคดุมากโอ้เราเข้าไปในถิ่นมันไม่ได้ อย่างนี้เราเราหาปลาดุกด้านนอกกินแล้วกันนะ เฮ้ยเรายังสู้มันไม่ได้เราโอ้โหเลเวลเรายังน้อย เราเลเวลมันยังน้อยเราต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง โอ้โหจระเข้มันเฝ้าตลอดเลยว่ะทุกคน เราไม่สามารถเข้าไปในเขตของมันได้เลยอ่ะ นี่ก็ปลาดุกเราหากินตามข้างนอกนี่ก่อนก็ได้ ใช่ไหมใช่ไหมเราหากินตามข้างนอกนี้ไปก่อนก็ได้ ปลาดุกเลเวลสามด้วยเฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เออเฮ้ยเฮ้ยได้เนื้อ ได้เนื้อเนื้อ โอ้โหเนื้อเพียบเนื้อเพียบ เอาเนื้อลอยหายไปไหน เนื้อหายไปไหนวะ เฮ้ยช่างมันเถอะ ไอ้ปลาดุกจ๋าพี่มาแล้วจ้า เราไม่สามารถหลบรอดจากระยะของเจ้า alligator ตัวนั้นได้เลยนะ งั้นเราก็น่าจะต้องโอ้โหโอ้โห alligator เยอะมากทุกคน เราเป็นเรายังเป็นสัตว์นักล่าขนาดเล็กอยู่ รอก่อนเถอะรอก่อน รีบกินรีบบอกรีบกินรีบบอกรีบกินรีบบอก ไปแล้วมันมาแล้ว alligator เราต้องรีบกินรีบบอก รีบกินรีบบอกโอ้อยู่ไหนวันนี้ปลาดุกปลาดุกขอกินหน่อย โอ้ไอ้หลามก็ไล่เอ้ยเคก็ไล่เราเป็นไอ้หลาม รอบนี้เราจะไม่ถูกไอ้หลามไล่เพราะว่าอ้าย อย่าแล้วอย่าแล้วเราต้องออกจากเขตนี้แล้วทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวเลยสู้ไม่ไหว ตอนนี้เรายังเป็นแค่ลูกปลาฉลามตัวเล็กๆอยู่ แต่รอก่อนเถอะวันหนึ่งฉันจะแข็งแกร่งฉันจะมาล่าพวกแกให้หมดทะเลเลย เฮ้ย นี่ตัวเราโอ้โห โคตรใหญ่เลยเค มันใหญ่จริงๆนะทุกคน เจ้า alligator นี่เฮ้ยหรือว่ามันว่ายตามเลือดของเรามา เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้แหละผมว่ามันว่ายตามเลือดที่เรากินมาระหว่างทางนี่แหละ เป็นไปได้สุดๆเลยอ่ะ เราจะกินปลาดุกอีกสี่ตัวก่อนเดี๋ยวจะยังเติบโตไม่เพียงพอเลยเจ้าจระเข้น้อย ตัวสีแดงๆนี่ถ้าเป็นไปได้อ้าว เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เราจะยุ่งแต่กับ quest ของเราเป็นหลักก่อนเอ้ยไม่โดนปลาดุกหลบได้ เอ้ย เอ้ยฉันจะกินแค่ปลาดุกไอ้พวกปลากินเนื้ออย่ามายุ่งกับฉัน อยากยุ่งมากใช่ไหมอยากยุ่งมากใช่ไหมอยากยุ่งมากใช่ไหมอ่ะอยากยุ่งมากใช่ไหม เออเวลสองเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห ขอเวลเฮ้ยโอ้โหพอตัวใหญ่ปุ๊บมาไล่เลยจ้า เรารีบไปกินปลาดุกให้ครบก่อนอีกสามตัวเอง อีกสามตัวเองผมว่าเรางับปุ๊บเรารีบวิ่งเลย เออไป ไป หนึ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ้า พี่เคจ๋าน้องไปแล้วจ้า เฮ้ยโอ้โห ไปแล้วจ้า
The catfish proves no match for the savage and relentless fury of the shark.
เฮ้ยขาดอีกตัวหนึ่ง ว่ะ ขาดอีกตัวหนึ่ง แต่มันไล่อ่ะมันไล่แล้วผมไม่อยากมีเรื่องกับมันอ่ะ เป็นไงปลาดุกปลาดุกไปกินข้างนอกเขตก็ได้เว้ย อย่ามาไล่ฉันเด้ไปไหนก็ไป อ้าว เรียบร้อยเฮ้ยไม่ได้ต้องกินในเขตเด้อ อ้าว เฮ้ย ปลาดุกอยู่ไหนหมดนู่นเราต้องโอ้โหต้องกินปลาดุกในเขตด้วยอ่ะ โคตรใจร้ายเลย โอ้ ใจเย็นนะลูกพี่นะ ใจเย็นนะลูกพี่นะ เฮ้ยด้านบนเหมือนมีเรือว่ะทุกคน เฮ้ยมีเรือจริงๆด้วย เออแต่ว่ามันไม่มีคน ปลาดุกกับเหล้าร้อนปลาดุกกับเหล้าร้อนเออ ไหนแล้วปลาดุกกับเหล้าร้อนมา กิน เออได้แล้วนี่ เฮ้ยมันได้ฆ่าปลาดุกสิบตัวก็ฆ่าแล้วไง เอาไงวะไอ้หลามเฮ้ยเคไม่ใช่หลามเราเป็นไอ้หลาม นู่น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 เราต้องกินอันที่มีตัวตกใจด้วย
The overhunting of Faultrick's keystone predators has led to a superabundance of catfish,
โอ้โหได้แล้ว วู้ฮู้เรียบร้อย
which is
โอ้ภารกิจต่อไปของเราคือการล่าขุมทรัพย์ที่มีในน้ำทั้งหมดเออนี่น่าจะเป็นภารกิจระยะยาวเลยนะ ระหว่างนี้เราก็ต้องพยายามฟาร์มเลเวลให้มันสูงๆใช่ไหม เพื่อที่จะได้มีแรงกระโดดมีแรงขย้ำมากขึ้นไง ฮ่าฮ่า ตอนนี้เราเป็นแค่ฉลามเสือตัวน้อยๆอยู่แต่ว่ารับรองว่าฉันจะกลายเป็นฉลามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเขตนี้เลย ไอ้หลามก็ไอ้หลามเธอเฮ้ยไอ้เคก็ไอ้เคเธอทำไมจำฉลามกับไอ้เคสลับกันตลอดเลย นี่ไงเจอแล้วหีบหนึ่งว้าว
Traveling around, we are constantly reminded of how man's intrusion has disrupted the fragile equilibrium of the marine world.
โอ้ มันจะได้ของ ด้วย เยี่ยมเลยเยี่ยมเล ย เอาละเดี๋ยวเราเราะเอ้ยเราสามารถกระโดดขึ้นด้านบนได้ไม่ได้เว้ย เราพังเรือมันทิ้งไม่ได้ไหมเนี่ย ดูเหมือนว่าเขตนี้จะถูกกักกันแล้วนะ เอาละอันดับแรกเราน่าจะต้อง ขยายร่างของเราให้ยิ่งใหญ่ซะก่อน แต่สัตว์ที่มันกินได้พวกนี้ทำไมเลเวลมันน้อยเหลือเกิน เลเวลหนึ่งเลเวลสองนั่นเอง แล้วอย่างนี้พี่จะแข่งโอ้ยไม่โดนเหรอไม่โดนงั้นเหรอ ฮะฮะ เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่ร่างกายของพี่จะเติบโตล่ะน้องๆฮะ มันมีตัวเลเวลสิบไหม ก็ไอ้แค่ไอ้พี่โอ้ไอ้เคเลยเหรอเอองั้นเราปล่อยให้พวกเลเวลสิบมันมีชีวิตรอดที่ดีไปก่อนก็แล้วกันนะนะ เออเรายังไม่ต้องไปยุ่งกับมันตอนนี้ก็ได้เฮ้อเฮ้อ ไอ้นี่ไงอีกหีบหนึ่งเจอหีบแล้วขย่ำเลย
The rapacious rover is always swimming, searching for anything to satisfy the gluttony that is their defining trait.
เจ๋วแหวว เฮ้ยเฮ้ยปลาดุกปลาดุกเลเวลสาม เออเออเออ เอ อ วู้เฮ้ย สารอาหารฉันอยู่ไหน สารอาหารของฉันอยู่ไหน เฮ้ย เราจะกลายเป็นเมกาดอนให้ได้นะทุกคน กว่าจะถึงวันนั้น คุณต้องเอาใจช่วยผมด้วยหรอว่าผมจะได้เป็นเมกาดอนหรือเปล่า มันจะกลายเป็นฉลามที่ยิ่งใหญ่สุดๆฮ่าฮ่า จะไม่มีใครมาทำอะไรเราได้กันเลยทีเดียวเชียวแหละ ฉันจะกลับไปล้างแค้นให้แม่ของฉันด้วย อาหารจ้าอาหารอาหารอยู่ไหนหมด พี่หิวเหลือเกินพี่หิวพี่หิวพี่หิว เอออาหารน้อยมากเลยทุกคน ว่าเราต้องรีบเติบโตเราต้องรีบเติบโต เราต้องรีบเติบโตกว่านี้ เออดูแล้วน่าจะต้องใช้เวลาฟาร์มกันยาวๆเลยทีเดียวเชียวละพอเราจะเติบโตจนไปแก้แค้นให้หมามีของเราได้นะ เฮ้ย เฮ้ยปลาดุก ปลาดุกเลเวลสามปลาดุกเลเวลสามนี่แหละของดี เฮ้ย ไหนไหนไอปลาสู้มือไอปลาสู้มือไหนเป็นไง นี่อ่ะมานี่มานี่มานี่นี่เออ มามาเป็นอาหารของพี่ซะดีๆน้องๆ คือถ้ามันเป็นสีแดงๆงี้คือมันคือสัตว์กินเนื้อนะ ซึ่งมันเป็นของดี มันเป็นของดีมากๆเออโปรตีนขั้นสูง ฮ่าฮ่า โอ้นี่มันเขตแดนจระเข้แต่โอ้โหจระเข้เลเวลสิบห้า โอ้โหเดือดจัด แต่ทุกคนคิดว่าไงถ้าเราฆ่าจระเข้ได้สักตัวนี่ผมว่าเกมอาจจะเปลี่ยนนะ ใช่เปล่านี่
Random mutations aren't random.
โอ้ในหีบ นี่ได้เลเวลดีอยู่นะ
They require large amounts of mutagens as a catalyst.
ผมว่าเรา ล่าหีบก็ดีเหมือนกันนะ เออล่าหีบนี่ก็ ของดีเลยโอ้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 ย โอ้ย โอ้ยไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว โอเค โอ้เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงหีบ สวยงามมาก
The solitary hunter stumbles upon another source of nourishment.
ได้มาสอง หีบ โอ้โห ไปเจอกันนะจระเข้เขาว่า ให้เราทำลายจระเข้เนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ สิ่งที่นายเฮ้ยถ้าจระเข้เลเวลแปดล่ะ สี่กับแปดสี่กับแปด มันน่าจะพอสู้ได้อยู่นะ เราเราเราลองดึงไหมลองดึง ตอนนี้ไม่มีหีบไม่มีอะไรแล้วนะ ลองดึงเลยแล้วกันเออ เออโฉบโฉบไปเรื่อยโฉบโฉบโฉบ โฉบได้อยู่ ไอ้โฉบกัดไปโอ้โหย แล้วลุมสองหนึ่ง ลุมสองหนึ่งลุมสองหนึ่ง สองหนึ่งมันจะเอาผมไงไอ้ตัวเล็กก็จะเอา ไอ้ตัวไอ้ตัวใหญ่ก็จะยุ่งไอ้ตัวเล็กก็จะเอาไอ้ตัวไอ้ตัวใหญ่ก็จะยุ่งกินก่อนกินก่อนขอเลือดก่อน ขอเลือดก่อนเฮ้ยไม่โดน หมุนอุ้ยหมุนหมุน หมุนอุ้ย อุ้ยเราโดนกัดไปได้เราโดนกัดไปได้เราโดนกัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองหนึ่งสองหนึ่งถอยก่อน สองหนึ่งถอยเลยสองหนึ่งคือถอยเลย อ่ะสองหนึ่งคือถอยเลย อ่ะสองหนึ่งคือถอยเลย เอ้ยถ้าหนึ่งหนึ่งอะได้อยู่หนึ่งหนึ่งอะได้อยู่ หนึ่งหนึ่งอะได้อยู่ลูกเพ่ เอาดีแล้วก็เข้าเข้าแล้วก็ออกอยู่นี่แหละเอาดี จอจอจระเข้เอ๋ยผมจะเป็นจอฉลามเนี่ยผมคือ the best โอ้ยโดนกัดโอ้ โหโดนหนักโดนหนัก
The shark's life expectancy is
โดนหนักเราโดนหนักเราโดนหนัก
which is a shame, as we're all hoping for a second season.
เราโดนหนักเราโดนหนักเราโดนหนักทุกคน ทุกคนเราโดนหนักเราโดนหนักเราดำก่อนดำดิ่งดำดิ่งเราขึ้นใหม่เฮ้ยเราต้องกินเราต้องกิน เราต้องกินเราต้องกินอะไรก็ได้ตอนนี้เฮ้ยไม่นะผมโดนฉลามเฮ้ยเฮ้ย
Sharks must occasionally be reminded that they are not the uncontested lords of the deep.
ฉลาม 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 โอ้ไม่นะกลายเป็น อาหารปลาไปเรียบร้อยแล้ว
Bridge, the lack of effectiveness of piecemeal technocratic solutions here can only be solved with more piecemeal technocratic solutions.
โอ้ดูเหมือนว่าตอนนี้ พอเราเลเวลสี่แล้วตัว เราจะโตขึ้นแล้วก็ ดูเหมือนว่า เราจะสามารถเจริญพันธุ์ได้ด้วยโอ้นี่ไงเราสามารถฟาดหางได้แล้ว เออเราไม่ใช่แม่เราแล้วนะ เพราะแม่เราอ่ะเขาโตโตแล้วไงเขาก็เลยแบบทำอะไรได้หลายอย่างเออส่วนอื่นยังไม่ปลดล็อกเลย โอเคไม่เป็นไรเอาละนอกจากความแค้นของแม่แล้วยังมีความแค้นของตัวเองที่จะต้องไปล่าไอ้หลามตัวเมื่อกี้คืนอีก เฮ้ย ดูเหมือนว่าภารกิจนี้จะยังอีกยาวไกลยิ่งนักเลยนะ เราจะต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวและจะไปล้างแค้นมันให้ได้ เอาละทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแต่คุณที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าอยากให้คลิปนี้มี part ต่อๆไปก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยเข้าใจไหม เอาละครับสวัสดีนะทุกคน